อ่ะ第二课
老师เปิดอะไรใช่ไหม
第二课。
第二课我的身体我的身体แปลว่าร่างกายของฉัน我的身体เขียนเป็นคำอ่านลงไปข้างๆนะคะ我的身体我我的的是恩身特一体我的身体ข้อที่หนึ่งศีรษะเรียกว่าโถโถโถแปลว่าศีรษะค่ะโถต่อไปหัวไหล่เจียนเจียน G E N เจียนเจียนแปลว่าหัวไหล่นะคะเจียน G E N เจียนเจียนแปลว่าหัวไหล่ต่อไป手手แปลว่ามือค่ะ手 S O 手手 S O 手手ต่อไป腿腿แปลว่าขาเธอเว腿腿ถ้าใครไม่ทำยกมือได้นะคะไม่ทำข้อไหนบอกเราจะได้腿เธอเว腿腿แปลว่าขาต่อไปเท้าเจียวเจียว G E L เจียวเจียวแปลว่าเท้า G E L เจียวเจียวแปลว่าเท้าต่อไปตู้子ตาอูตู้ซอี子ตู้子แปลว่าท้องค่ะตู้子ตาอูตู้ซอี子ตู้子แปลว่าท้องต่อไปผีฟูผีฟูแปลว่าหนังพออีผีฟออูฝูผีฝูต่อไป尾巴乌เอเวปออาปา尾巴หางหางพูดได้ทั้งสองอย่าง尾巴ก็ได้หยีปาก็ได้นะคะแล้วแต่คนพูดบางคนเขาก็พูดว่าหยีปาบางคนเขาก็พูดว่าเหวยปาพูดได้ทั้งสองอย่างค่ะเหวยปาเหวยปาเดี๋ยวจะทบทวนอีกรอบนึงนะ第二课แปลว่าบทที่สอง第二课我的身体我的身体ข้อที่หนึ่งโถ 头 เทอโอโถ 头 肩 G E N 肩 肩 แปลว่าหัวไหล่ต่อไป 手 s o 手手 แปลว่ามือ 腿 เทเว腿腿 แปลว่าขา G E O 脚脚 แปลว่าเท้า 肚子 ตอูตู้ จืออีจือ 肚子 แปลว่า หนังท้องค่ะ 皮肤พออีผีฟออูฟู 皮肤 แปลว่าหนัง 尾巴 อูเอเวปออาปา 尾巴 เสร็จไหมคะหน้านี้ทันไหมคะ ทันเราจะเปิดหน้าต่อไปแล้วนะคะ
ทันครับทันค่ะ
โอเคเก่งมาก ต่อไปหน้าต่อไป二说一说แปลว่าฝึกสนทนา说一说ข้อที่หนึ่ง我有一双手乌อ我一o有一一一是乌安双是o手我有一双手แปลว่าฉันมีมือหนึ่งคู่一双แปลว่าหนึ่งคู่ค่ะ我有一双手ฉันมีมือหนึ่งคู่ ต่อไป我也有一双手乌อ我一เอเย一o有一一一是乌安双是o手我也有一双手我也有一双手แปลว่าฉันก็มีมือหนึ่งคู่เห็นไหมสุนัขเขาพูดเด็กผู้ชายบอกว่าฉันมีมือหนึ่งคู่สุนัขก็พูดว่าฉันก็มีมือหนึ่งคู่我也有一双手อีกรอบนึงนะ我有一双手นี่ก็ตอบว่า我也有一双手ต่อไป这是腿吗这是腿吗 之二这是一是特为腿么啊吗这是腿吗这是腿吗อันนี้เป็นขาใช่ไหม อันนี้ตอบว่า这不是腿这不是腿这不是腿อันนี้ไม่ใช่ขาจือเอ这ปอูปู是一是特为腿这不是腿แปลว่าอันนี้ไม่ใช่ขา这是尾巴อันนี้เป็นหางค่ะ Z 二这是一是乌 A 尾巴阿巴这是尾巴แปลว่านี่ไม่ใช่ขาอันนี้เป็นหางค่ะ
หมากระดิกหมากระดิกหางใช่ไหม
这不是腿这是尾巴แปลว่าอันนี้ไม่ใช่ขาอันนี้เป็นหางค่ะเสร็จหรือยังคะอ่านอีกรอบนึงนะ这是腿吗这不是腿这是尾巴ต่อไป <coughs> 我有两只脚我有两只脚ฉันมีเท้าสองข้าง我有两只脚ฉันมีเท้าสองข้าง我有有了一昂两只一只鸡一凹脚我有两只脚แปลว่าฉันมีเท้าสองข้างฉันมีเท้าสองต่อไป我有四只脚ฉันมีเท้าสี่ข้าง我一有有四一四只一只鸡一凹脚我有四只脚แปลว่าฉันมีเท้าสี่ข้าง我有四只脚我有四只脚ต่อไป这只狗的尾巴短这只狗的尾巴短这只狗的尾巴短只这只一只个欧狗的的乌 A 尾巴阿巴的乌安短这只狗的尾巴短แปลว่าสุนัขหางนี้หางสั้นจังเลยสุนัขตัวนี้หางสั้นสุนัขตัวนี้หางสั้นอ่านรอบหนึ่งนะหน้านี้我有两只脚我有四只脚这只狗的尾巴短ทันไหมคะ好了吗ใครไม่ทันข้อไหนคะค่ะข้อไหนคะ
ข้างล่างข้างล่างอ่ะ
ข้างล่างอันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวอ่านอีกรอบนึงนะ这只狗的尾巴短这只狗的尾巴短แปลว่าสุนัขตัวนี้หางสั้นมากเลยค่ะ这只狗的尾巴短
นี่เป็น ข้างบนด้านซ้ายค่ะ
อันนี้ใช่ไหมคะ นี่
ด้านซ้ายค่ะด้าน
我有两只脚我有两只脚我有两只脚อีกรอบนึงนะสุดท้ายเดี๋ยวจะเปลี่ยนหน้าต่อไปแล้ว我有两只脚我有四只脚
เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้ว
这只狗的尾巴短เสร็จแล้วยังคะมีใครยังไม่เสร็จไหมคะ
เสร็จแล้วค่ะ
โอเคหน้าต่อไปแล้วนะคะต่อไป那只猫的尾巴长那只猫的尾巴长แปลว่าแมวตัวนั้นหางยาวมากเลยเมื่อกี้ข้อนี้เขาบอกว่าสุนัขตัวนี้หางสั้นจังเลยต่อไปแมวตัวนั้นหางยาวจังเลย那只猫的尾巴长那只猫的尾巴长แมวตัวนั้นหางยาวมาก长แปลว่ายาวค่ะ那只猫的尾巴长เสร็จแล้วต่อไปข้างล่างพิงยิงเลี่ยฉีแปลว่าฝึกแยกทดเสียงนะคะอันนี้ออกเสียง R กับ E นะอันนี้จะออกเสียง R กับ E ข้อที่หนึ่งเตออาตาเตอเอเตอตาเตอเก่งมากอ่านเองได้ด้วยตาเตอเตออาตาเตอเอเตอตาเตอข้อที่สองให้อ่านได้มั้ง
ขาเธอ
ใช่对了很棒เธออาถาเธอเอเธอถาเธอเห็นไหมนักเรียนก็อ่านเองได้แล้วนี่เก่งมากค่ะถาเธอ
เคอเคอ
ใช่เคออาค่ะเคอเคอค่ะเคอค่ะเคอเป็นเสียงที่สามเห็นไหมทั้งสองตัวเลยเคออาค่ะเคอเอเคอค่ะเคอ
ล่าเล
ถูกต้อง
ล่าเล
เลออาหลาเลอเอเลอหลาเลอเก่งอ่ะอ่านได้แล้วค่ะเก่งมากเลออาหลาเลอเอเลอหลาเลอต่อไปข้างล่างเลออาลาซืออาซาลาซาลาซา เลออาลาซืออาซาลาซาต่อไปเฮอเออเหอเกอเออเก๋อเหอเก๋อเหอเก๋อลาซาเหอเก๋อเฮออาหะเตออาตาหาตาหาตาหาตาต่อไปเธอเออเธอรือเออเรอเธอเรอเธอเรอเธอเรอต่อไปเตออาตาปออาปาต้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 าปาต่อไปเคอเออเคอชือเออเชอเคอเชอเคอเชอเคอเออเคอชือเออเชอเคอเชอต่อไปมออาหมาเลออาล่าหมาล่า
หม่าล่า
หมาล่า
ที่เรากินใช่ไหมหมาล่า
หมาล่าชอบกินไหมเด็กๆอาหารหมาล่าจือเออเจอชื่อเออเชอเจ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 อเชอทันไหมคะเสร็จแล้วยังคะไม่มี
อาหาร เสร็จแล้วค่ะ
ครบหมดแล้วนะต่อไปอันต่อไปภาษามือเขาบอกว่า小手的话แปลว่าภาษามือ C E L 小 S O 手的 E 的和 U R 话小手的话แปลว่าภาษาของมือ小手的话小手的话小手会说话 C E L 小 S O 手和未会是 U O 说和 U R 话小手会说话แปลว่าภาษามือพูดได้ภาษาด้วยค่ะ小手会说话มือพูดได้ค่ะ小手会说话เสร็จยังคะ ต่อไป有问必有答 E O 有 U N 问 B E B E O 有 D A 答有问必有答有问必有答
เสร็จแล้ว
我ต่อไป我一我五二我一一一五二我我一我你好啊เนยนี่เฮอเอา好啊你好啊我一我你好啊我一我你好啊我一我你好啊ปอไอไปอีปอไอไปไป一ไป再见了ไป一ไป再见了ไป一ไป再见了อีกรอบนึงนะคะ小手的话小手会说话有问必有答握一握你好啊摆一摆再见了เขาบอกมือพูดภาษาได้มีคำถามอะไรมีคำตอบทันไหมคะ
ทันค่ะ
เสร็จแล้วต่อไป คำศัพท์เหมือนข้างหน้าเลยค่ะข้อที่หนึ่งโถแปลว่าหัวหรือศีรษะ จะลอกตามข้างหน้าก็ได้หน้าที่หนึ่งตรงนี้เนี่ยจะเหมือนกันเลยค่ะตรงนี้กับตรงนี้ อันนี้มันจะมีคำแปลด้วยโถหัวศีรษะ โถ ข้อที่สองเจียนเจียนแปลว่าไหล่ เจียน เจียน ข้อที่สาม ถ้วย ถ้วย ถ้วยแปลว่าขา ต่อไปเจียว เจียวแปลว่าเท้า เจ้าแปลว่าเท้า ต่อไปเว่ยปาแปลว่าหาง เว่ยปา เว่ยปา ต่อไป ตู้จื่อ ตู้จื่อ ตู้จื่อแปลว่าท้อง ต่วน ต่วน ต่วนแปลว่าสั้น ฉาง ช้างแปลว่ายาว ผีฟู ผีฟูแปลว่าผิว สวงแปลว่าคู่ สวงแปลว่าคู่ ถ้าไม่ทันดูข้างล่างก็ได้นะคะหน้านี้ เหมือนกันเลยค่ะ แต่ว่าอันนี้จะมีคำแปล
เหมือนกัน ข้างล่างมันจะมีไม่เหมือนกันค่ะ
สวงสวงมีแต่สวง
มีซวงเพิ่ม
สวงแปลว่าคู่
ตัวถึงส่วนมันไม่มี
ชายมีตัวเดียวเอง
การ
มีตัวเดียวเองที่ไม่มีหน้าที่หนึ่งที่ตรงนี้ที่ไม่มีแค่ข้อเดียวคือสวงตัวนี้ สวงแปลว่าคู่รองเท้าหนึ่งคู่รองเท้าสองคู่สวงแปลว่าคู่ เสร็จแล้วยังคะ เสร็จแล้วต่อไปหน้านี้ให้อ่านตาม เราซื้อผู้คำไหนนักเรียนต้องติ๊กไปนะคะข้อที่หนึ่งให้ติ๊กคำว่า 手ขีดเครื่องหมายถูกลงในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ手เป็นอันไหน手
รู้เลย
รู้ไหม ข้อที่สอง小狗小狗小狗ข้อที่สาม小鱼小鱼小鱼ข้อที่สี่ เมา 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 มอเอาเมาเห็นไหมคะเมา ข้อที่ห้า头上头上头上
เสร็จแล้วค่ะ
เดี๋ยวจะเปิดอีกรอบนึงให้ฟังทั้งหมดเลยนะเนี่ยฟังตั้งใจฟังนะจะเปิดอันนี้ให้ฟังค่ะ
ค่ะ
เปิดตั้งแต่หน้าแรกเลยค่ะนักเรียนฟังไป
อืม
第二课，我的身体。บทที่สอง ร่างกายของฉัน หน้า 13一、看图学词语。1เรียนรู้คำศัพท์ด้วยรูปภาพ 头、肩、皮肤、手、肚子、腿、脚、尾巴。二、
หน้าต่อไปค่ะหน้าต่อไปนักเรียนเปิดหน้าต่อไปเปิดยังคะ หน้าต่อไปแล้วนะ
说一说。2ฝึกสนทนา 我有一双手。我也有一双手。
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อ่ะ
肩、皮肤、手、肚子、腿、脚、尾巴。二、说一说。 2ฝึกสนทนา
我有一双手。我也有一双手。
อืม
这是腿吗？这不是腿，这是尾巴。我有两只脚，我有四只脚。这只狗的尾巴短。
那只猫的尾巴长。
โอเคต่อไป
ฝึกสนทนา
我有一双手。我也有一双手。
这是腿吗？这不是腿，这是尾巴。我有两只脚，我有四只脚。这只狗的尾巴短。
那只猫的尾巴长。
3变音练习。 3ฝึกแยก
อืม
啊、呃、达、的、塔、特、卡、可、拉、勒。
拉萨、哈达、大巴、麻辣、合格、特热、客车、折。
อ่ะต่อไป
习。
3ฝึกแยกโทนเสียง
麻辣、合格、特热、客车、折射。
5生词表。
5ตารางคำศัพท์ใหม่
头、
หัว ศีรษะ
肩、
ไหล่
腿、
ขา
脚、
เท้า
尾巴、
หาง
肚子、
ท้ 短 สั้น 长 ยาว 皮肤 ผิว 双 คู่ คำลักษณนาม
โอเคถ้าว่าหน้านี้มันไม่มีเสียงให้ค่ะ
อืม
อ๋อเสร็จแล้วนะค่ะทันไหมทุกคนทันไหมคะทันนะ
ค่ะ
เก่งมากเอาลองอ่านหน้านี้หน้าเดียว我的身体
我的身体。我的身
ทำไมเฟิร์นอ่านอยู่คนเดียวอะคะคนอื่นอ่านด้วยเสียง 头
我的身体头
肩
手
手
腿
脚
脚
肚子
我的身体
皮肤
屁股
尾巴
尾巴。
โอเคใครอ่านมั่งนะคะวันนี้มีคำศัพท์กี่คำคะวันนี้มีคำศัพท์一二三四五六七八九十เหมือนเดิมนะคะคำศัพท์10คำนะคะลอกใส่ในสมุดต้องเขียนตัวเต็มไหมคะไม่ต้องเขียนตัวเต็มให้เขียนแต่ต่อยอดกับพิงอิงกับคำแปลเดี๋ยววันไหนที่มาโรงเรียนเราจะตรวจทั้งหมดเลยค่ะใครไม่มีโดนหักคะแนนนะคะทั้งหมดมีกี่คำคะ10คำของสัปดาห์ที่แล้วใครเสร็จแล้วมั้งคะมีใครยังไม่ทำไหม
ไม่ต้อง ผมครับ ผมเสร็จครับ
ต้องทำทุกคนนะคะอันนี้คะแนนทั้งนั้นเลยค่ะต้องทำทุกคน
คะแนนเท่าไหร่หรอครับ
10คะแนนค่ะถ้าเต็มถ้าครบทุก
โว้ อันเก่าก็10 คะแนนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะถ้าครบทุกถ้
โอเค ในสุด
าครบงานทุกชิ้นน่าจะได้10คะแนนค่ะอีกรอบนึงนะอันนี้ทบทวนไปแล้วอันนี้เดี๋ยวเราอ่านอีกรอบนึงสุดท้ายเราจะไปทานข้าวก่อน我有一双手我也有一双手这是腿吗？这不是腿，这是尾巴。我有两只脚，我有四只脚。这只狗的尾巴短。ต่อไปอันนี้มัน那只猫的尾巴长อันนี้นะเดี๋ยวไปอ่านอันนี้ง่ายมากเด็กๆอ่านได้หมดเลย小手的话小手会说话有问必有答握一握你好啊拜一拜再见了ต่อไป 头、肩、腿、脚、尾巴、肚子、短、长、皮肤、双โอเคครบนะ โอเค ต่อไปให้พักเบรกไปทานข้าวนะคะ เดี๋ยวเจอกันชั่วโมงต่อไป谢谢老师谢谢老师老师再见拜拜
บ๊ายบาย
再见。